คอมมูนิตี้อาร์ตใจกลางบางอ้อที่มีทั้งเวิร์กช็อปภาพพิมพ์แกะไม้ ร้านสัก hand poke คลาสโยคะ สตูดิโอถ่ายภาพและอื่นๆ ไว้ในที่เดียว วันนี้เราอยู่กันที่ When Life Gives You Lemons ที่นี่เป็นเหมือนทั้งหอศิลป์และพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับทุกคน ตัวร้านเป็นบ้านไม้สีขาววินเทจสุด homey เข้ามาข้างในมีผลงานศิลปะที่จัดโชว์ อีกทั้งยังมีร้านกาแฟ ที่เราสั่งวันนี้จะเป็น Dirty Latte กับ Ultimate Chocolate จากร้านสุขุมวิท Coffee รสชาติดีเข้มข้นถูกใจสายกาแฟแน่นอนครับ พื้นที่ด้านล่างมีทั้งร้านขายเสื้อผ้าและเครื่องประดับ ส่วนชั้น 2 จะเป็นโซนขายของมือสอง มีพื้นที่สำหรับคลาสโยคะ แถมยังมีห้องพิลาทิส และก็ยังมีสัก hand poke ด้วยครับ ส่วนใครที่เป็นสายถ่ายรูปเขาก็มีสตูดิโอวินเทจให้ถ่ายกันด้วยนะครับ และไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือเวิร์กช็อปภาพพิมพ์แกะไม้ที่ได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน และก็ยังสามารถเอาผลงานกลับบ้านได้เลย เจ้าของที่นี่คือคุณจอมที่ตั้งใจให้พื้นที่นี้เป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่เปิดรับทุกคนที่รักในศิลปะและอยากมาพักผ่อน การเดินทางก็สามารถนั่ง MRT มาลงสถานีบางอ้อออกทางออก 3 แล้วเดินเข้าซอยจรัญ 91 ประมาณ 3 นาทีก็ถึงเลย ร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ 11 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นปิดทุกวันจันทร์ ใครกำลังหาพื้นที่พักใจและได้ลองอะไรใหม่ๆ ต้องแวะมาที่นี่เลยครับ